สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับพระ เหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับแต่เห็นชัดเจนนะครับท่าน รอยขีดข่วนอะไรเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับท่านดูสิครับเนี่ยสวยงามมากนะครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมตุดนะครับท่านดูที่ เก้าเหลี่ยมนะครับนี่ลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับจับดูก็ได้ครับท่าน ชูปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทนี้ครับท่านดูสิครับเนี่ย ทองแดงอยู่ด้านในนี่ครับท่านนี่ครับ สวยงามกันนะครับเราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านและจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่กลับมาดูด้านหลังครับนี่ครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2551ครับท่านหรือ2551เลยครับท่านติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่สำหรับปี2551นี้นะครับโอ้โหครับ โชคดีจริงครับ เจอได้เมื่อเช้านี้ครับเนี่ยเหรียญนี้ครับท่านปี2551นี้นะครับท่านโชคดีมากเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี2551เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะครับท่าน 6,225,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ6 ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาอยู่ที่เหรียญละ200 บาทพอดีพอดีครับท่าน200 บาทนะครับในระดับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญมากเลยครับตรงนี้นะครับท่านเพราะว่า UNC คงจะไม่มีใครมีแน่ๆหรอกครับ ยกเว้น นักสะสมมืออาชีพแค่นั้นแหละครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ50 ถึง 60 บาทเลยนะครับ